สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล อาจารย์โกยบ้านไร่ งวดวันที่ สิบหก กันยายน ให้เลขเด่นบน สอง กับ เก้า ชุด สอง ตัว สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง หก สี่ สอง เก้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า หก ชุด สาม ตัว ห้า เก้า หนึ่ง เก้า สอง สี่ ล่างให้เด่น เจ็ด กับ สอง ชุด สอง ตัวล่าง เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด แปด สอง สาม สอง สี่ สอง หก สอง แปด หนุ่มบรบืองวดวันที่ สิบหก กันยายน ให้เลขชุด สอง ตัว ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า สอง สี่ สอง ห้า หนุ่มตาคลีงวดวันที่ สิบหก กันยายน ให้เด่นบน เก้า ชุด สาม ตัวฟันธง สาม ห้า เก้า สาม เก้า ห้า ห้า สาม เก้า ห้า เก้า สาม เก้า สาม ห้า เก้า ห้าสาม
ชุด
ลอง ห้า เก้า หนึ่ง เจ็ด ห้า เก้า เก้า หนึ่ง สาม ชุดเบิ้ล สาม เก้า สาม ห้า เก้า ห้า เก้า ห้า เก้า ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ